Taste ไวน์ taste เสร็จแล้ว you ก็ถุยลงไปในโถนะ แต่เราไม่ถุยเราจะกิน มันมี taste ของพลัมกับ a little bit of cherry in it อุ้ยมันอร่อยอ่ะ คนเยอะมาก อันนี้เป็น favorite เลย เขาไปหาไวน์มาให้เพราะว่าเราไม่ taste Chardonnay So good. <laughs> My favorite.
Food, so pizza and pasta.
แต่ตอนนี้จะอ้วกอ่ะ <laughs> โอ้ยพูดเข้ากล้อง sorry <laughs> เมื่อคืนหนักมาก
Welcome to Olivia Sydney Channel นี่นี่นี่ Channel.
ตอนนี้เราอยู่ไหนครับ ฮัลโหลทุกคนตอนนี้นะคะออยอยู่ที่ Winery นะคะที่ออสเตรเลียค่ะทุกคนอยู่ในรัฐ New South Wales นะคะ ชื่อ Hunter Valley ค่ะ Hunter Valley นะคะเป็นไร่ไวน์แห่งแรกนะคะ ที่ค้นพบนะคะที่ประเทศออสเตรเลียค่ะทุกคนซึ่งห่างจากบ้านออยเพียงแค่ 2 ชั่วโมงขับรถเท่านั้นเอง วันนี้นะคะก็คือเป็น School Holiday ก็เลยเพื่อนๆนะคะเขามากันก่อนหน้าเราแล้ว 1 วันนะคะ เราก็ตามเขามามาจอยกลุ่มเขานะคะ แล้วก็ถือโอกาสนี้พาเพื่อนๆ Olivia Sydney Channel มาดูวิวกันค่ะ เดี๋ยวขอแวะทานข้าวที่ร้านตรงนี้นะคะ เพื่อนเคยพามาทานนะคะ คุณลี่คุณเสก็บรรยากาศดีค่ะ อาหารใช้ได้นะคะ ชื่อร้าน Twin Restaurant <laughs> เกือบจะจำชื่อไม่ได้ละเราสั่งอาหารไปนะคะ แค่เป็นเหมือนแบบทานเล่นก่อนเข้าโรงแรมเท่านั้นนะคะ เมื่อกี้ที่เห็นก็คือมีนักเก็ตของเด็กนะคะ แล้วก็ arancini นะอเล็กชอบ arancini มากนะ แต่ไม่รู้ว่าที่นี่
นายอลันชีนี่
จะกินหรือเปล่านะคะได้ใส่จานลูกเคทุกคน
กินได้เปล่า
อันนี้คือ bread board นะคะ มากับชีส ใครชอบกิน bread ก็กินไปนะคะ โอลิเวกินอันนี้ ชิงชิง <laughs> bread อันเนี้ยจิ้มกับ balsamic นะทุกคนอร่อยมากๆมากๆจริงๆ แต่ไม่เหมาะกับคนลดความอ้วนนะ เค็มๆมันๆอันนี้เราสั่งเป็นซีฟู้ดพาสต้านะคะ เป็น with a little bit of chili นะคะ แล้วเราก็สั่งเป็นอันเนี้ยอาบอกว่าเขาจำได้ว่ามันเด็ดมาก มันคือ prawn lobster ravioli โอเค
เกี๊ยวฝรั่ง
เกี๊ยวฝรั่งไอ้ยปลาหมึกของเขาดูดิมันน่าทานอ่ะ เออ แล้วมองไปตรงทุ่งหญ้าทุกคน อือหือ ถ้าเกิดว่ามีคนมาจัด wedding ตรงนี้นะโอ้โห
เอาอีกไหม
คนชอบมาจัด
เอาอีกไหม
wedding ที่ Hunter Valley Winery มากแล้วออยก็มาเคยมางานแต่งงาน
เอาอีกไหม หรือจะเอาชิป เอาชิปใช่ไหม เอานักเก็ตเหรอ
เพื่อนด้วยนะคะฝรั่งอ่ะเขาไม่เหมือนเราเนาะเขารู้สึกว่าฝรั่งอ่ะเขาอินกับ
ทำไมอ่ะ
winery มาก เพื่อนออยอ่ะอินมากชนิดแบบอินแบบสุดๆอ่ะ
เราก็อินนะ
เราอินปะ
อินเนี่ยกินทุกคืน
เดี๋ยวเราจะลองกินเกี๊ยวฝรั่ง ชิมก่อนชิมชิมอร่อยว่ะ มี4ชิ้นมากัน3คนออยกิน2ออยเสียสละ <laughs> อร่อยทุกคน เมื่อกี้ที่ขับรถผ่านมาตลอดทางนะคะ ที่อ้อยถ่ายตลอดทางนั้นคือไร่ไวน์ทั้งนั้นเลยนะคะ ทุกคนมีเป็นร้อยร้อยไร่เลยนะคะ แล้วก็มียี่ห้อแบบดังๆที่ขายตามร้านขายไวน์เนี่ยเยอะมากนะคะ เราเคยมาที่นี่แล้วรอบนึงนะคะ แต่ตอนนั้นเราไม่ได้ถ่ายนะคะไวน์นี้ชื่อว่า Picky's Peak Winery นะคะเขาไม่มีขายในร้านไวน์เลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอ่ะอยากจะลองไวน์ของเขานะคะ ก็ต้องมาที่ไร่ไวน์เขานะคะ แล้วก็มีการ register แล้วก็สั่งให้ไปส่งที่บ้านนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบและถูกใจค่ะทุกคน เดี๋ยวเข้าไปชิมไวน์กันนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะว่ามันคิดราคายังไง บรรยากาศดีมาก ใครจะชิมไวน์เอาเป็นการเล็กเหรอ
Okay,
<laughs>
I was going that way.
โอเค โอเค18 บวกนะคะ ชิมไวน์อย่าลืม <laughs> เด็กชิมไม่ได้นะ บรรยากาศดีมากเราสามารถมาทาน breakfast lunch หรือ dinner ได้นะคะ ตามร้านไวน์ทุกที่ใน Hunter Valley นะคะ วันนี้พามาที่นี่ที่เดียวก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยไปตะลุยไปหลาย ๆ ที่กันนะทุกคน ไปเลย ไม่มีคนเลยเพราะอะไรเขาเปิดให้เราคนเดียว ไม่ไม่เป็นกินไวน์เอาอะไรก็ไม่ชอบกินไวน์นี่ดูราคา price อ่ะ นี่ไง ค่า taste เห็นไหม32 ดอล tasting per person แต่ว่าถ้าใครซื้อไวน์เนี่ย ก็เอาไปใช้ได้เลยเป็นส่วนลด ก็คือหมายความว่าถ้าเรา taste ไวน์เขาอะแล้วเราไม่ซื้อไวน์เขาเลยอะเราต้องเสียค่า tasting 32 ดอลแต่ถ้าว่าเราชิมแล้วเราชอบแล้วเราซื้อ 32 ดอลเนี่ยเอาไปใช้แทนค่าไวน์ได้เขาไป tasting ข้างในเหรอ ออยบอกเขาว่าออยขอ taste เฉพาะ red wine แล้วก็ Shiraz เท่านั้นออยไม่ต้องการ taste อย่างอื่น เพราะว่าออยไม่ชอบทานหวาน แล้วมันมีตัวหนึ่งทุกคนมันเป็น grape ชื่อว่า Chambourcin <laughs> เขาบอกว่ามัน interesting มาก มันแบบว่ามันมีกลิ่นของเชอร์รี่ประมาณนี้อยู่ในนั้นนะเขาบอกว่า interesting ของ grapes ตัวนี้มาก ๆ ก็เลยเออขอลองอันนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอร่อยจริงเปล่า taste wine taste เสร็จแล้ว you ก็ถุยลงไปในโถนะ แต่เราไม่ถุยเราจะกิน มันมี taste ของ plum กับ a little bit of cherry in it อุ้ยมันอร่อยอ่ะ Can I try the bricks?
Yeah, well, they're both pretty full-flavoured Shiraz wines.
อ๋อ อันนี้คือชิราสเลย อันเมื่อกี้เนี้ยดื่มง่ายแล้วก็ เหมาะกับคนที่แบบไม่ได้ ชอบความเผ็ด อันเนี้ยเผ็ดชอบมาก ซุปเปอร์เผ็ด ถูกกว่าด้วย ถ่ายรูปก่อนเพราะว่ามันอร่อย เดี๋ยวไว้วันหลังเราสั่งไปกินที่บ้านไงผ่านไปหนึ่งละ เดี๋ยวไปเจอกันที่ไร่ไวน์อีกไร่หนึ่งวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ขอกลับเข้าโรงแรมก่อน เราถึงที่พักแล้วนะคะ เราพักอยู่ที่โรงแรม Rydges Hotel Hunter Valley ค่ะ เดี๋ยวค่อยไปถ่ายป้ายให้ดูนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวขอเปิดห้องแบบ fresh ๆเลยว่าโรงแรมที่นี่มันนอนได้ไหมนะ ก็
The next room.
ไม่แย่นะ ห้อง living room ใหญ่ ติดกับบึง อาจจะมี kangaroo นะ ก็มี kitchen ใหญ่มาก
Mommy, is that your name?
ใช่
This is actually a bathroom.
อันนี้ the first โอ้โอเค
A bathroom.
โอเคเลย ห้องนอนนะ แล้วก็ เห็นวิวจากตรงนี้ได้ โอเค not bad มีโต๊ะกินข้าว เปิดไฟ เปิดไฟได้ปะ
Oh, bro, oh, hell no. Come, come on, come on.
โอเค
Come on. There's another room.
It's so many room เลยล่ะ อันนี้ห้องน้ำอีกอันหนึ่ง
Another bedroom. Another bedroom. Another bedroom. Oh, wait. Another bathroom.
อันนี้เป็นอีกห้องหนึ่งที่เป็นสองซิงเกิล
Mommy, there's another bathroom.
ฮะใช่ ว้าว สุดยอด
Another bathroom there.
นี่มีห้องทำงานด้วยเหรอ โอ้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 
There's actually
โอเคเลยทุกคน เราจองมานะคะ เป็น3ห้องนอน3ห้องน้ำเลยค่ะทุกคน ห้องโอเคเลยนะเนี่ย อยู่ได้ อยู่ได้ปะ
ได้แต่ว่าแค่ว่ารูปทรงไม่สวยนะ
เออใช่อยากได้บ้านแบบรูปทรงข้างนอก 2 ชั้นอะไรเงี้ย
เนาะรูปมันไม่สวย
<laughs> เรื่องเยอะอ่ะ <laughs> ที่พักของเรานะคะ มันก็จะเป็นแบบบ้านเป็นหลังๆหลังๆเลยนะทุกคนแต่ละหลังก็แบบ3ห้องนอนอะไรประมาณนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครมาสำหรับ1ห้องนอนก็มีนะคะ หรือว่านอนเป็นโรงแรมก็มีตึกโรงแรมด้วยค่ะทุกคน Rydges Hotel นะคะที่ Hunter Valley ค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่ที่ Broken Wood Wine ค่ะทุกคนเป็นไวน์ที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงนะคะ ในประเทศออสเตรเลียค่ะทุกคนแล้วก็เขาทำร้านแบบน่านั่งมากทุกคน เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศเล็กๆน้อยๆกันนะคะ
Pop goes the weasel.
นั่งกันอยู่ที่ในส่วนของบาร์นะคะ ยังไม่ได้เข้าไป wine tasting นะคะ เพราะว่ามันต้องจองค่ะทุกคน วันนี้คนเยอะมาก เดี๋ยวจะโทรไปถามเพื่อนนะคะ ว่าจะมากี่โมงนะคะ จะได้จอง ก็นั่งชิลๆน่านั่งอ่ะร้านมันดีค่ะพีท
ใช่ครับ
แล้วแบบนั่งมองไปโหดีอ่ะ มันเขียวเขียวอ่ะทุกคน เด็กๆเล่นกันใหญ่เลยนะ นู่น Broken Wood Wine Tasting นะคะ หัวละ 25 ดอลลาร์นะคะออยไม่ชอบดื่ม Chardonnay ทุกคนก็เลยเมื่อกี้กินไวน์ที่มันเป็นปี 2019 แล้ว มันให้ความรู้สึกเหมือนกิน Chardonnay ไปอะไรอย่างเงี้ย เออ โอเค เดี๋ยวเราจะข้ามไป rosé เลยนะคะ อันนี้เป็น favorite เลย เขาไปหาไวน์มาให้เพราะว่าเราไม่ taste Chardonnay So good. <laughs> My favorite ไวน์ rosé ของเขานะคะ ใช้ grapes ของอิตาเลียน อร่อยมาก <laughs> อร่อยทุกอย่าง อร่อยกว่าของฝรั่งเศสที่ปกติเรากินอะ
Traditional Italian varietal, perfect with Italian food, so pizza and pasta.
ตอนนี้จะอ้วกอะ <laughs> โอ้ยพูดเข้ากล้อง sorry <laughs> เมื่อคืนหนักมาก Grapes อันนี้เขาทำที่นี่ Grapes เขา grow ที่นี่ Hunter Valley แต่ Grapes เนี้ยมันมาจาก McLaren ที่ South Australia อร่อยมากแต่แพงมาก 75 ดอลลาร์ขวดเนี้ยกำลังสมัครสมาชิก เพราะว่าจะได้ไวน์ที่ถูกมาก แล้วเราเอาไปไว้รับแขกที่บ้าน เราไป wine tasting กันต่อนะคะ แต่ว่ารอบนี้ออยขออนุญาตไม่ใช่คน taste เองนะคะ เพราะว่าออยมึนๆแดดนะคะทุกคน <laughs> taste ไม่ไหวแล้วล่ะ ไหนไหนขอดูถ้าพี่ก๊อฟดมดมไวน์หน่อยโชว์หน่อยโชว์ Olivia Sydney Channel นอกจาก wine tasting นะคะ ที่นี่ก็สามารถ taste นะคะ เบียร์ของออสเตรเลียที่อยู่ใน New South Wales ได้ด้วยชื่อ Four Pines นะคะทุกคนเขาอยู่ที่ Manly Beach นะคะ แต่ว่าเขาเปิดเป็นสาขาแบบเป็นร้านอาหารอยู่ที่นี่นะคะ ก็เขาเราไม่ taste นะ แต่ว่าถ่ายให้ดูเมื่อกี้
ไปดู
โอเค <laughs> ข้างหลังนี้ข้างหลังนี้พี่แอร์ได้อะไรไปซื้ออะไรไปคะ
พี่ก็จะกินเบียร์ดำเหมือนคุณพ่อ
เบียร์ดำอร่อยเหรอะคะอุ้ยน่ากินว่ะ
มันจะมัน
โอ้ มันจะมันๆพี่แอร์ โอ้ เป็นยังไงบ้าง คุณพ่อว่าไงคะเบียร์ดำดีไหมคะ อันนี้ YouTube ค่ะ
โอ้ยูทูบเหรอครับ
อันนี้ใคร taste อะไรคะ
นี่พี่เอขอ test
สองอันเลยเหรอคะ
ครบทุกตัว
โอ้โห เท่อะ
เอาลองเลยตัวแรกอะไรเลยสองอันไม่น่าพอนะสำหรับพี่เอ๋เดี๋ยว
เท่มากอะ นี่8แก้วของเขาคนเดียวทุกคน นี่คืออะไรเนี่ย
test ครับ
หิว
หิว
น้ำ
กระหาย
กระหายน้ำนะคะ
กระหายครับ ดูจากไซส์ตัว
พี่กินตัวไหนอะ
Amber L ครับ
Dark L Dark L
อันนี้ ขอแปซิฟิกก่อน
8แก้ว8แก้วพี่ก๊อฟ8แก้วคนเดียวดีไหมคะ
พี่เอ๋ แห้ง
แห้งๆ
แห้ง
ขาดน้ำไง <laughs> บรรยากาศดีมากเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะของ Hunter Valley Winery นะคะก็คือมีให้ขี่ม้าได้นะคะเด็กก็จะได้ขี่ตัวเล็กๆอันนี้นะคะทุกคนหลังจากกิจกรรมนี้เราก็จะเดินทางกลับซิดนีย์กลับบ้านกันแล้วค่ะ โอ้โห สุดยอดด้วยว่า professional อะค่ะ
ได้อยู่ครับ
<laughs> โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เด็กๆก็ลงจากม้าเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะคะ ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ กด subscribe ให้ Olivia Sydney Channel ด้วยนะ สั่นกระดิ่งด้วยนะคะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวจะพาเที่ยวที่ออสเตรเลียไปเรื่อยๆนะคะ ฝากติดตามนะ บาย